สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับพา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค นะครับมื้อนี้เดินทางนะครับผม มาบ้านสีม่วงมาบ้านมาดาม นะครับ พามารับชมพามาฟังน้ำกันนะครับมาดามเพิ่นจะฝันดีบอ นะครับแล้วก็จะพามาย้ำ เพื่อนมาดามให้มานะครับผมก็จะพามาย้ำน้ำนะครับ งวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาหามาดามเพิ่นตั้งแต่ตองวดแล้ว นะครับ เพิ่นว่าฝันเลยเด้อว่าสั่นเพิ่นว่า นะครับ จังไปฟังไปชมน้ำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ คุณนะครับผมหลานน้อยเพิ่นมาเล่นน้ำมื้อนี่ เอา นะครับเข้าไปชมเข้าไปฟังน้ำกัน เพิ่นจะอยู่พุ่นละหลังบ้านเพิ่นพุ่นละบ่อปลาพุ่นละ เออ <laughs> เอานะครับเข้าไปชมเข้าไปหามาดามน้ำกันอยู่ไหนเนาะมาดามเนาะ เออ แดดพี่น้องแดดนะครับ หลังบ้านเพิ่นก็จะมีต้นไม้นะเป็นบ่อปลา นะครับ ต้นไม้หลายบ้านมาดามร่มรื่น นะครับผม เพิ่นอยู่หลังบ้านพุ่นละ นะเพิ่นอยู่หลังบ้าน เดี๋ยวจังมาฟังมาชมน้ำกัน นะครับผม มาดามเพิ่นอยู่หลังบ้านท่านผู้ชม พี่ละครับ
ฮ้อนแดดฮ้อนแดด
แดดฮ้อนแดดฮ้อนมาคุยกันอยู่ห่มพี่ละ อืม
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
อ่า
ร้อนมากๆได้ละ
ร้อน
อันนี้ต้อนรับก่อนไปได้ละ
เออเพิ่นเข้าในบ้านแล้วว่าเป็นหยังมาดามปะ อ่า
ฮ้อนแดดฮ้อนแดดบ้าเขา
อ่า
น้องไม้จ้ะ เอาฮ้อนอะไร
อ่านี่ละมานั่งคุยกัน
เอาคือฮ้อนแดดบ้าเขา
เออมาหลบมาทางห่มพี่เออ
ฮ้อนแดดฮ้อนแดด
เออมาดามก็นั่งอยู่ห่มนี่ อืม มาย่ำโค้งสุดท้าย
นั่งใส่ แม่หมูนั่งใส่พี่
บ่เป็นหยังเอาเลยเอาเลยพี่
ฮ้อนแดดเอาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีครับมาดาม
โอ้ย
อ่ะ
ฮ้อนฮ้อน
อยู่หลังบ้าน
อยู่หลังบ้านมันฮ้อน
มันหอนมันจะลมแน่นบ่อืม
เออ ฮ้อนอยู่พุ่นไข่แน่อยู่อั่นใกล้ๆบ่อปานจังเย็น
บ่อปลา เออ อยู่ไกลบ่อปลาอยู่พุ่นจะมีลมแน่
แม่น อืม
อากาศฮ้อนบ้านเฮาท่านผู้ชม นะครับ ใกล้มือเขามาแล้วนะครับผมก็เลย
อืม
มาให้มามีมีขาวท่านผู้ชม
มีขาว
มีขาวนึกว่าบ่อยู่
ชา ชานมนอนอยู่หลังบ้านชานม
ชานมนอนอยู่หลังบ้านเพิ่นฮ้อนเอาเพิ่นพุ่นพุ่นน่ะเพิ่นมาอ่อนอัว
จ้ะ
เออ
ได้มาแล้วหมู่ให้มา
ได้มาแล้วป่ะ
พุดจ้ะผู้สุดท้าย
มาดามมาดามฝันไป
ฝันอยู่มื้อนั่นล่ะที่อั่น
เบิ้งดูท่านผู้ชมพูดน่ะเบิ้งความดื้อของมัน เออเบิ้งความดื้อมันสนิทกันเบิ้งความดื้อบ่พอกันโดน
เออ
เออ
ฝันมันมื้อเดียวล่ะบ่าวเฒ่าที่อั่นเขาไม่เสียไปล่ะ
อ่ะ
ฝันว่าอั่นหมู่ล่องแพนั่นแหม
เออ
หมู่ล่องแพแพอยู่กลางแม่น้ำแม่นบ่
เออ
ข่อยก็ย่างลงไปในน้ำแหม
อืม
ย่างลงไปสิไปขึ้นแพนำเขาแหมสิไปล่องแพนำเขาอะนะ
เออ
เขาเรียกว่าย่างย่างลงน้ำนี่น้ำหนึ่งบ่เหรอ
อืม น้ำก็เป็นหนึ่งแล้ว
อ่าผู้หญิงก็สี่บ่
ผู้หญิงก็สี่
อืมเขาเรียกว่าสี่หนึ่งตัวเดียวล่ะ
มาดามเลยว่าสี่หนึ่งตัวเดียว
อืม
ฝันคือฝันว่าได้ย่างลงน้ำ
ฝัน แม่นฝันว่าย่างลงน้ำสิไปขึ้นแพลอยสิไปล่องแพนำเขาว่าซั่น
อืม
คอยย่างลงไปสูงเด้น้ำน้ำลึกอยู่เด้เออย่างลงไปในน้ำว่าซั่นเด้สิไปขึ้นแพนำเขาแพเขาอยู่อั่นกลางแม่น้ำหั่นว่าซั่น
อืม อืม
ข้อยก็เลยว่าเออสี่หนึ่งบ่น้อน้ำหนึ่งเนาะ
น้ำก็ตีเป็นหนึ่ง
อืมนั่นแหละจังว่า
อืม อืม
ผู้หญิงก็สี่บ่บ่าวเฒ่าเนาะ
แม่น
สี่หนึ่งตัวเดียวโคโลทำนั่นล่ะ
อืม เห็นมาดามส่งไปบอกอยู่ว่าฝันละเด้อว่าสั่น
อืม
นี่ละมักตัวเดียวนี่ละว่าสั่น
แม่นตัวเดียวโคโล
ก็บ่หลายตัวเนาะมาดามเนาะ
ลองเบิ่งดูว่างวดนี้สิเข้าบ่บ่หันบ่เข้า
ฝันได้ย่างลงน้ำที่มาดามว่าจะไปขึ้นแพน้ำเขาขึ้นแพน้ำหมู
แม่น แม่นสิไป เออเขาสิล่องแพนะอยู่กลางแม่น้ำ
เออ ผันหมูอยู่แพอยู่อยู่กลางแม่น้ำ
แม่นหมู่น่ะอยู่พุ่นแล้วข้อยสิลงไปหาเขา
อืม อืม
เออนั่นล่ะ
อืม
เรียกว่าสี่หนึ่งตัวเดียวโคโลหั่นล่ะ
สี่หนึ่งตัวเดียวโคโล
อืม
อืม
สี่หนึ่งหนึ่งสี่หมู่ให้มานั่นเจ็ดหนึ่ง
อืม เอาคือบติดสองกับสามที่เพิ่นให้มาที่แรก
บ่รู้คือกันเขาให้มาจั่งซี้เด้
อืม อันนี้ที่เพื่อนมาดามนะครับให้ตองวดท่านผู้ชมสองกับสามนะครับเลขเด่นเพิ่นก็ก็ถือว่าแม่นได้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับเลขเด่นงวดที่ผ่านมา ไปลักลอยเนาะ
จ้าวันนี้เพิ่นให้เจ็ดหนึ่งจักบ่รู้คือกันเด้อ
อืม อืม
ว่าให้เจ็ดหนึ่งมาหยัง
อันนี้เพื่อนมาดามให้ต่องวดท่านผู้ชมสองกับสามเด่นที่สอง
อืม
นะครับสองแปด สองเจ็ด สามเก้า สามแปด นะครับหลักสองเพิ่นเน้นที่สองแปดหลักหลักสามเพิ่นเน้นที่สามเก้า
อืม จ้า สามเก้าจ้า
เพิ่นให้มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งคือ
ตัวหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
จ้า
เอา
สงสัยสิเป็นตัวกันจากเพราะว่าอันนี้ละมั้งเนาะบ่าวเฒ่า
เพิ่นให้มาเจ็ดหนึ่งว่าสันมาดาม
เจ็ดหนึ่งตัวเดียว
แต่ว่าบ่เป็นตัวเน้นแม่นบ่
โอ้ยก็เน้นอยู่เด้คู่นี้เน้นอยู่เด้เออ
เน้นอยู่บ่ เอา
เน้นอยู่เด้เจ็ดหนึ่งเด้เออ
อ่า เป็นเลขที่เพิ่นให้มา
อืม
นะครับผมโค้งสุดท้าย
อืม
เพื่อนมาดามให้มาโค้งสุดท้ายเจ็ดหนึ่ง
จ้ะ เน้น
เน้นอยู่ว่าสันมาดามมา
เน้นอยู่
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนความฝันมาดามให้
จ้ะ
นะครับท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมนะครับมาดามฝัน
จ้ะ
ฝันว่าได้ย่างลงน้ำท่านผู้ชมจะไปขึ้นแพกับเพื่อนอยู่กลางแพกลางน้ำ
สิไปลองแพ้น้ำเขาอืม
เออ มาดามเรียกว่าซีหนึ่งนี่แหละ
อืม
อืม
สี่หนึ่งตัวเดียวเบิ่งดูมัน
ซีหนึ่งตัวเดียว
สิแม่นบ่งวดบ่หันบ่แม่นเลย
อืม ความฝันท่านผู้ชมนะครับมีเขามีหลุดนะครับถ้ามักเข้ากับจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่
เนาะ
นะครับบ่มักก็บ่เป็นหยังเบิ่งไว้ซื่อๆท่านผู้ชม
จ้ะ โทรไปเอาน้ำเจอยู่บ่มี
ลอตเตอรี่น้ำเจ
โทรไปตัวใดก็บ่มี
บ่มีแผงเพิ่นน่ะแผงเจลอตเตอรี่ท่านผู้ชม
เออ อืม ได้อยู่สี่ใบมั้ง
ซีหนึ่งบ่
เอ่อเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
อ๋อเจ็ดหนึ่ง
สามเก้า
อืม
บ่ได้เลยนอกหันบ่ได้ได้ซ้ำนี่ล่ะ
อืม ได้ชุดที่ไอ้เพื่อนมาดามให้มานี่บ่
เจ็ดหนึ่งแมนก็ได้เจ็ดหนึ่งแมนสามเก้า
เจ็ดหนึ่งนี่ เอา โทรไปสั่งโทรไปสั่งลอตเตอรี่กับเจก็ได้สามเก้าใบหนึ่ง
ใบหนึ่ง แมนจ้ะ ได้สามเก้าใบหนึ่ง
อ่า
อ่าสี่หนึ่งบ่ได้
สามเก้าเก้าสามนี่ก็งามดิตรงกับความฝันบ่าวเฒ่า
บ่ บ่
นะครับผมอันนี้แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อ นะเพื่อนมาดามให้มานะครับให้มาอีกชุดหนึ่งให้มาอีกคู่หนึ่ง
จ้ะ
เจ็ดหนึ่ง
อืม
นะครับแล้วก็มาดามฝันมาได้ ยางลงน้ำ มาดามมาสี่หนึ่ง อ่า
สี่หนึ่งตัวเดียวงวดนี้
สี่หนึ่งตัวเดียว เพื่อนมาดามเน้นที่เน้นตรงหมดคือสองแปดกับสามเก้า
จ้ะ
นะครับโค้งสุดท้ายเพื่อนให้มาอีกคู่หนึ่งคือเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
อ่า
เบิ่งดูสิเข้าบ่งวดนี้เนาะบ่าวเฒ่าแม่หมู
เออ
จ้ะ
งวดว่าหันลุดลุด <laughs> ลุดทั้งสอง
มีเขามีรุดแล้วค่ะพี่
มิดเลยว่าหัน
อากาศ อากาศร้อนเนาะ
แม่น
อากาศร้อนแหละครับบ้านเฮา
ฮ้อนแฮง
ร้อนแห้ง
เออบ่าวเฒ่ามาบอกว่าหัน มันแพงโพดตัวน่ะก็สิบ่ได้ไปดอก
อืม ปีนี้ดิ
อืม มันแพงแฮงแหม่แม่หมู
<laughs> เออ
อืม
อืม
ที่บ่ได้ไปดอก
เออ
จ้ะ
เออ
มาดามว่าปีนี้อาจจะบ่ได้บ่ได้ไปท่านผู้ชม
นั่นล่ะ
อ่า
ตัวแพงแฮง
อ่า
อืม
เอานะครับก็พอดีละ เออ ก็จะได้มาหามาดามหาเพิ่นหาแม่น
อืม จ้ะจังว่า โอ้ยงวดบ่เข้าก็บ่อยากให้เด้บ่าวเฒ่า
ก็บ่เป็นหยังครับคันงวดงวดใดคันบ่ฝันเฮาเออบ่ฝันก็
เออ มันบ่เข้าเนาะ อืม
บ่ฝันก็บ่ได้ลงให้ เอฟ ซี นะครับท่านผู้ชมอืม
อืม อืม บ่หันบ่เข้า
พูดนะ ชานมอยู่หลังบ้านบ่
ชานมนอนอยู่หลังบ้านอยู่ต้นมะม่วง
มีขาว
ร่มกำลังเย็นนะ
ลมกำลังมาแม่หมู
มีขาว
บรรยากาศ
เออ
บ้านมาดามนะท่านผู้ชม
อืม
ป้าดอกม่วงไหม
โอ้ยบักม่วงดกแต่ในบ่าวเฒ่าหลังบ้านแห้งดกอกล่องน่ะ
ปาด พามาเบิง
บางสองสามมือฝนตกป่ะพี่
เออ ตกตกตกสองมือหนาวสองมือบ่ได้บ่าวเฒ่า
อืม
บักม่วงจับหมากเต็มต้น
อันนี้อกร่องแม่นบ่เนี่ย
บ่าวเฒ่าก็สิได้กินละบาดนี่
ปาดบักม่วงจับหมากเต็มต้นท่านผู้ชมพุ่นน่ะหมากขึ้นเต็มต้น
อกล่อง เออ หลังบ้านกระดกนี่วะ
อืม
บักฮุ่งก็เหลือสองหน่วย
บักฮุ่งก็เลี้ย
อืม เอามาดามเพิ่นปลูกปลูกรอบบ้านท่านผู้ชมนะพืชพืชผักสวนสวนครัวเอามาดามทั้งหลังบ้านคือบ่ปลูกพวกบักเขือปลูกพริกเป็นใช่ไหม
จ้า ให้มันเป็นหุ่ม ฮะ โอ้ยดินมันบ่งามแหมบ่าวเฒ่าอืม
ดินบ่งามบ่ ผมว่าดินบ้านมาดามนี่ปลูกงามมีได้แต่ต้นมะฮุ่งพุ่นนะท่านผู้ชม
มันบ่ได้ปลูกนี่แหล้ว
บักฮุ่งก็ด้วยไง
ซื้อกินเอาแหมบ่
<laughs> หน้าฝนกับบรรยากาศ
สิบบาทห้าบาทเออ
หน้าฝนกับบรรยากาศดีท่านผู้ชมบ้านมาดามเพิ่นติดอ่า ติดทงไฮทงหน้า
ติดตรงหน้า
มันก็เย็นแต่ว่าหน้าฮ้อนนี่ก็จะฮ้อนแน่
เออใครเนี่ยมีต้นไม้
มีต้นไม้
อ่อนซ่อนแต่บักม่วงนี่เห็นไหม
จึงว่าปลูกต้นไม้เออ
เนาะอยู่ต่อนี่ไหมแม่น
นี่บ่เออ
อืม
ตัดออก
มันจับอยู่ดีเนาะ
จับ
ปาดอยู่ต่อกระจับเป็นหมากตัวนี้มาดามอืม
ไปตัดออกงามัน
อืม อืม
ตัดออก
อืม
ดอกพ่วงข้ามข่อยกำลังออก
ผลท่านผู้ชม
อืม อกล้องอกล้อง
อยู่ อันนี้อยู่โค่นต้นก็มีหมาก
เออ
โอ้ คือติดติดหลายเนาะ
ติดหลายปีนี้อกล่องเบ้าเท่าเจ้าสิได้กินหลายเลยเนี่ย
ติดหลายปีนี้ อืม อื พุ่นต้นน้อยๆกับหมากเต็มท่านผู้ชมบ้านมาดาม
เต็มพุ่นอยู่พุ่นแห้งได้พุ่น
อ่า
เขียวใหญ่
อืม
บักม่วงแรด บักม่วงน้อย
อืม
อ่ะอันนี้ต้นผักหวานตัวนี่
แม่นมีอยู่สามต้นแม่หมู
โอ้
อืม
นี่ผักหวาน
จะได้เก็บกินในต้นนี้ผักหวานก็ได้
อืม
เออพุ่นอยู่หลังบ้านกำลังออกงาม
เออ
กำลังงาม
อืม
โอ้แต่ว่า
ปลูกด้วนแล้วบ่พี่เนี่ย
ปลูกได้สามปีสี่ปีเด้มันบ่ใหญ่
โอ้เนี่ย
เอาบ่มันต้นกระเดาบ่นั่น
เพีย
บ้านบ่ใหญ่
ใส่
คุณนะ
บ่บ่บ่ต้นยางใบมันโลนออกเบิดแล้วอืม
อืม ใบมันหล่นติ ฝนตกบ่สองสามมือเมื่อกี้เนี่ย
ตกหนาวว่าซั่น
อ่า
น้ำก็บ่อาบ
โอ้ยอย่าว่าเลยเถอะเว้ย นะครับท่านผู้ชม
เว้าเล่นเว้าเล่น
เออเอออย่าว่าน้ำ
หนาวแม่สองมื้อนะ
อย่าว่าน้ำบ่อาบเด้อท่านผู้ชมเด้อเออ เส้นไว้ก่อนเด้อ
เส้นไว้ก่อนมันหนาวเนาะ
เออให้มันเย็น
บ้านเราจะถามหา
เออ
เออ
หนาวบัดนี้
เออวันนี้ฮ้อนบัดนี้
พูดครับแต่ว่าหน้าบ้านมาดามเพิ่นปลูกต้นไม้ไว้หลายท่านผู้ชมถึงใส่ไอ้นี่พร้อมไหมใส่หยังก็
เฮ็ดทอใส่ทอ
ใส่ทอ
มันบ่มีอันดินแม่บ่าวเฒ่ากว่าสิได้ใส่ทอน่ะ
อ๋อก็ได้ใส่ทอ
เออ
อืม ตามมีแต่ต้นมะม่วงท่านผู้ชมมะม่วงหนาหลังบ้านเพิ่นกับ
จ้ะ มีแต่แนวกิน
หลังบ้านก็เป็นบ่อปลา
สิได้หมู่เจ้านั่นล่ะหอบเมื่อ
อืม อืม
มะม่วง
อ๋อแต่มะม่วงแล้วดกอีดีนี่
ดกดกอยู่หลังบ้านแฮงคัก
อันนี้พันธุ์หยังก่อนต้นนี้พันธุ์หยังก่อนเนี่ย
อกลอง
หอมเนาะหอม
อกร่อง
หอมแซ่บต้นนี่
อกร่อง
บ่ว่าดอกมันหอมไหม
อืม
อืม
ติดหลาย
ดอกบักม่วงอืม
แม่น
ติดหลายทั้งทั้งหลังนี่ติดหลายบ่มะม่วง
อุ้ยดกแต่นายบ่าวเฒ่าไปเบิ่งเลย
ปีนี้บ่ อืม
อกลองน่ะ ม่วงแรดบักม่วงอีหยังก่อน โชคอันนั้น
อืม
อ่าแรดอ่า
อืม
โอ้
มะม่วงหลายปีนี้บ้านมาดามติดหลายท่านผู้ชมต้นน้อยๆครับหมากเต็มต้นพุ่นนะ
น้ำดอกไม้ ดกแต่นาย
เออติดติดเต็มต้น
อืม
อ่าเอา นะครับมาดามกับฝันนี่แหละฝันว่าได้ยางลงน้ำ
จ้ะ ลงน้ำลองเบิ่งดูมันสิเป็นจั่งใดเนาะ
อ่า สี่หนึ่งมันว่ามาดาม
สี่หนึ่งตัวเดียว
อ่าแล้วก็ของเพื่อนมาดามเอาเดี๋ยวมาเบิ่งเบิ่งอีกรอบท่านผู้ชม
จ้ะ
แคปหน้าจอท่านผู้ชมนะเพื่อนมาดามให้มานะครับที่ให้ต่องวดเด่นสองกับสามเน้นที่สองนะครับสองแปด สองเจ็ดหลักสาม สามเก้า สามแปดเพิ่นวงให้ต่องวดคือสองแปดกับสามเก้านะโค้งสุดท้ายเพิ่นเพิ่มมาอีกคู่หนึ่งเน้นไม่ให้เลยเพิ่นว่าได้มาอีกหนึ่งคู่เจ็ดหนึ่งแต่ว่าบติดสองกับสามเด้อท่านผู้ชมเด้อแต่ว่าเป็นชุดที่เพิ่นได้มาเน้นให้กันเพื่อนมาดามเน้นมาเลยเจ็ดหนึ่ง นะครับมาดามฝันกับสี่หนึ่งท่านผู้ชม อ่า
เบิ่งมันสิเป็นตัวใด
เอา อ่า ให้โชคให้มาเนาะมาดามเนาะ
จ้ะแม่น
ให้โชคให้มาท่านผู้ชม
ว่าหันเงียบ
เออบ่เป็นหยัง นะครับเป็นแนวทางท่านผู้ชมถ้าห้ามาเข้าก็จะไปหาหยิบจับลอตเตอรี่
จ้ะ
นะครับผมกับความฝันงวดแม่นงวดบ่แม่น นะครับ
แม่น
อ่าสี่หนึ่งมาดามเพิ่นก็ว่านี่แหละ ฝันในลงน้ำ
จ้ะ
ขอบคุณมาดาม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณมาดามค่ะ
ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านสวัสดีครับ
ให้ได้โชคได้มาเนาะ